นี่บ้านของฉันค่ะ อุ๊ย
โอ้ยสุดยอด อย่างนี้น่า
ขอบคุณที่มาส่งนะคะบอส กลับบ้านดีๆนะคะ
ผมอยู่หน้าบ้านคุณขนาดนี้แล้ว ขับรถมาก็เหนื่อย คุณไม่คิดจะชวนผมไปนั่งพักในบ้านสักหน่อยเหรอ
พอดีฉันอยู่คนเดียวอะค่ะ ไม่ค่อยสะดวก แล้วห้องก็ยังไม่ได้จัดด้วย ไว้ครั้งหน้านะคะ
โอ๊ะโอ้ย ผมรู้สึกปวดท้องอะ ผมขอเข้าห้องน้ำคุณแป๊บนึงได้ไหมครับ
ก็ได้ค่ะ เชิญค่ะ
วันนี้มึงต้องเสร็จกู โอ้ กลิ่นนี้มันหอมสดชื่นจริงๆ
บอสคะ บอสเสร็จหรือยังอะคะ
เอ้า ทำไมคุณมาอยู่ตรงเนี้ย <coughs> ผมรู้สึกว่าคอแห้งอ่ะคุณช่วยไปเอาน้ำให้ผมกินหน่อยสิ ผมกินน้ำเสร็จแล้วผมก็กลับแล้ว
ได้ค่ะ อีแก่มันจะกลับเมื่อไหร่วะ น่ากลัวชิบหาย รีบๆเอาไปให้มันแล้วกัน นี่ค่ะ โอ๊ย นี่บอสจะทำอะไรอะคะ
นั่งคุยกันก่อนสิอย่าเพิ่งรีบไปไหน มานั่งใกล้ๆกัน คุณมาทำงานที่บริษัทผม2 ปีแล้วใช่ไหม แล้ว คุณอยากจะเลื่อนขั้น และเพิ่มเงินเดือนไหม
อยากมันก็อยากอะค่ะแต่
แต่อะไร มันไม่ใช่เรื่องยากเลย ถ้าคุณอยากเลื่อนขั้น คุณก็แค่
เดี๋ยวฉันไปเอามาปอกผลไม้ให้คุณดีกว่าค่ะ คุณน่าจะชอบผลไม้
คุณบี วันนี้แหละ คุณต้องเป็นของผม โอ้โห มือของคุณนี่มันก็นุ่มเหมือนกันนะเนี่ย
คุณคงยังไม่รู้สินะคะ ว่าฉันชอบ ใช้ แล้วฉันก็ใช้มันเก่งมากซะด้วย ถ้าฉันหยิบขึ้นมา แล้วแทงเข้าไปทีเดียว ทะลุหัวใจเลยนะคะ คุณอยากลองไหมล่ะ
เออ ผมลืมไป พอดีเมียผมรออยู่ที่บ้านฮะแล้วนี่ก็ได้เวลาที่ผมต้องกลับบ้านแล้ว เดี๋ยว ผมขอตัวก่อนดีกว่า
โถ่ไอ้แก่ คิดว่าจะแน่